ข่าววันนี้ ข่าวแรก ทลายแหล่งผลิตกระสุนปืน วันที่ 25 ตุลาคม 2568 กองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี หรือตำรวจไซเบอร์ ได้นำกำลังพร้อมหมายค้นศาลจังหวัดหล่มสัก เข้าค้นบ้านเลขที่ 290 หมู่ 1 ตำบลวังกวาง อำเภอน้ำหนาว จังหวัดเพชรบูรณ์ และจับกุมนายสุนทรอายุ 64 ปีเจ้าของบ้าน พร้อมตรวจยึดของกลางประกอบไปด้วย กระสุนปืนหลายขนาดกว่า 200,000 นัด ตะกั่วสำหรับทำกระสุนปืน 150 กิโลกรัม สามารถใช้ผลิตกระสุนปืนได้ 140,000 นัด อาวุธปืน 3 กระบอก พร้อมอุปกรณ์ลดเสียง หัวตอกแม่พิมพ์สำหรับทำลูกปืนจำนวน 1,022 ชิ้น แม่พิมพ์ลูกกระสุนปืน คละขนาดจำนวน 49 ชุด โน้ตบุ๊ก 1 เครื่อง แท็บเล็ต 1 เครื่อง แท่นตัดตะกั่วจำนวน 23 เครื่อง แท่นปั๊มแม่พิมพ์สำหรับทำกระสุนปืนจำนวน 3 เครื่อง ใช้สำหรับอัดตะกั่วเข้าแม่พิมพ์ สืบเนื่องจากเจ้าหน้าที่ตำรวจไซเบอร์ ตรวจพบการลักลอบขายกระสุนปืน และแม่พิมพ์สำหรับผลิตกระสุนปืน ผ่านแอปขายสินค้าออนไลน์ชื่อดัง โดยใช้ชื่อสินค้าเป็นอย่างอื่น เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกตรวจสอบ จึงทำการสืบสวนพบข้อมูลว่านายสุนทรเป็นผู้ลักลอบขายผ่านโซเชียลมีเดีย ช่องทางอื่นๆ อีกหลายช่องทาง โดยทำคอนเทนต์คลิปวิดีโอเสนอขายกระสุนขนาดต่างๆ รวมทั้งคลิปวิดีโอสาธิตการใช้แม่พิมพ์ในการผลิตกระสุนปืน มีที่ตั้งอยู่ในพื้นที่อำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์ ทางชุดสืบสวนจึงได้รวบรวมพยานหลักฐาน ขออนุมัติศาลออกหมายค้นบ้าน และเข้าจับกุมตัว พร้อมตรวจยึดของกลางไว้ได้ทั้งหมด สอบสวนเบื้องต้นให้การรับสารภาพว่าได้ผลิตกระสุนปืนขายมานานกว่า 3 ปี เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้แจ้งข้อหา มีอาวุธปืน เครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครอง โดยไม่รับอนุญาต ทำประกอบซ่อมแซม มีหรือจำหน่ายเครื่องกระสุนปืนสำหรับการค้าโดยไม่ได้รับอนุญาต มียุทธภัณฑ์ไว้ในครอบครองโดยไม่รับอนุญาต ข่าวต่อไป ไฟไหม้โรงแรมซอยอุดมสุข 17 วันที่ 25 ตุลาคม 2568 เวลาประมาณ 12 นาฬิกา 30 นาที ศูนย์วิทยุพระราม 199 ได้รับแจ้งเหตุเพลิงไหม้ภายในโรงแรมแห่งหนึ่ง ในซอยอุดมสุข 17 แขวงบางนาเหนือ เขตบางนากรุงเทพ เจ้าหน้าที่สถานีดับเพลิง และกู้ภัยพระโขนง พร้อมรถน้ำดับเพลิงได้รีบไปยังที่เกิดเหตุทันที เมื่อถึงที่เกิดเหตุเป็นอาคารสูง 10 ชั้น ต้นเพลิงอยู่บริเวณชั้นที่ 7 ของอาคาร และเพลิงกำลังลุกไหม้อย่างรุนแรง มีผู้พักอาศัยและพนักงานติดค้างอยู่ในอาคาร เจ้าหน้าที่จึงได้แบ่งกำลังออกเป็น 2 ส่วน คือส่วนควบคุมเพลิง และส่วนช่วยเหลือผู้ประสบภัย เจ้าหน้าที่สามารถช่วยเหลือผู้ติดค้างจากชั้น 7 และดำเนินการนำตัวลงมาข้างล่าง และได้รับแจ้งว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บพลัดตกลงมาจากที่สูง เจ้าหน้าที่จึงให้การช่วยเหลือเป็นการเร่งด่วน การควบคุมเพลิงเป็นไปด้วยความยากลำบาก เนื่องจากเป็นอาคารสูง และเพลิงกำลังลุกลามอย่างรวดเร็ว เพลิงได้ลุกไหม้ไปแล้ว 3 ห้อง เจ้าหน้าที่ต้องใช้อุปกรณ์พิเศษ เข้าช่วยเหลือผู้หนีไฟไปอยู่บริเวณระเบียงชั้น 7 และสามารถนำตัวมาอยู่ชั้น 6 ได้สำเร็จ เจ้าหน้าที่ยังได้รับแจ้งว่ามีผู้ติดค้างอยู่บริเวณชั้น 8 จึงได้ดำเนินการช่วยเหลือนำลงมาข้างล่าง เวลาประมาณ 13 นาฬิกา 25 นาที เจ้าหน้าที่สามารถควบคุมเพลิงไว้ได้ และจากการตรวจสอบไม่พบผู้ติดค้างอยู่บนอาคาร จึงยุติภารกิจช่วยเหลือผู้ติดค้างและควบคุมเพลิง โดยใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง ขณะเกิดเหตุนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครผอ.สำนักป้องกันภัยและผอ.เขตบางนาและคณะได้ลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุสรุปความเสียหายเบื้องต้นมีผู้พลัดตกตึกอาการสาหัสและเสียชีวิตที่โรงพยาบาล1รายสำลักควัน4รายและได้นำส่งโรงพยาบาลและเพลิงไหม้เสียหายจำนวน4ห้องส่วนสาเหตุของเพลิงไหม้อยู่ระหว่างการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานพนักงานสอบสวนและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเพื่อสรุปสาเหตุที่แท้จริงและประเมินความเสียหายต่อไปจบข่าวสวัสดีครับ